สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วจ้า โอ้โห ก่อนอื่นนะ ออนก็ต้องขอขอบคุณพี่ เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเนาะทุกคน กว่าจะผ่านมาได้เป็นปีเนาะ หลังจากที่เฮ็ด YouTube ตอนนี้กะคนติดตามหลักอ่าสามหมื่น ซับสไครบ์ โอ้ ออนกะได้แบบรับปีใหม่เนาะทุกคน ก็อาจจะงามอยู่บ่ทุกคน อันนี้คือไปเฮ็ดสีใหม่เนาะ ไปเฮ็ดสีใหม่ แต่ว่าบ่ได้ตัดผมนะ กะเปลี่ยนแปลงแหน่จักหน่อยเด้อจ้าพี่ เอฟ ซี อย่าเพิ่งตกใจออนเด้อว่าเป็นสาวฝรั่งเนาะ ก็คือสาวลาวคือเก่าคือเดิมนี่แหละเนาะทุกคน แค่ไปเปลี่ยนสีผม อยากให้หน้าตาสดใสอีหยังขึ้นนะเนาะทุกคน มื้อนี้นะทุกคน ออนก็จะมีเรื่องราวเนาะทุกคน ที่จะแบบเออมาเว้า ก็มีพี่ เอฟ ซี หลายๆคนว่า ออนอ่ะมันจะมีสื่อจากต่างประเทศเนาะ จะไปถ่ายทอดสดอยู่วัดอรุณ โอ้ ออนว่าแบบ และก็ถามออนว่าออนจะไปไส ออนตอบเลยว่าบ่ได้ไปวัดอรุณนะทุกคน มื้อนี้ก็นัดน้องชายเนาะ นัดน้องชายน้องสาว จะไปอ่าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสถานที่แบบกว้างดีหั้นนะ อาจจะไปไปง่ายมาง่าย แต่แต่ที่สำคัญก็คืออยู่ไสเพิ่นกะมีเค้าดาวคือกันเนาะ กะผู้ใดไปไสกะบอกแหน่เด้อจ้าพี่ๆ เอฟ ซี ส่วนออนน่ะจะไปเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ เพราะว่าบ่เคยไป อันนี้บอกตามตรงเลยว่าบ่เคยไปเซ็นทรัลเวิลด์จักเทื่อ ผ่านแต่แต่อยู่ประเทศไทยส่วนมากก็จะวัดอรุณ วัดพระแก้วเนาะทุกคน วัดอรุณ วัดพระแก้ว แถวๆนี้แหละเนาะ วัดภูเขาทองหยังประมาณนี้ แค่นี้แหละออนไป ออนแบบแทบจะบ่ได้บ่ค่อยได้ไปเที่ยวในเมืองในเมืองปานใดเนาะ อันนี้แบบเออน้องชายมาน้องสาวมาแบบเพิ่นมาอยู่ไทยบ่กี่เดือนนะ ก็เลยเอออยากจะพาไปหูเปิดหูเปิดตาซะหน่อยเนาะ เพราะว่าโอ้มันแบบว่าหยังฮู้บ่ทุกคน คือเนาะเพิ่นกะออนก็เห็นข่าวแต่ปีปีปีที่แล้วอะกะมีเอื้อยก็ชวนไปแต่ว่าบ่ได้ไป เพราะว่าไปทั้งวันมันเมื่อยนะทุกคน แต่รอบนี้ก็จะไปดึกๆแน่ เพราะว่าอาจจะได้เค้าดาวแล้วก็ชมพลุแบบโอ้โหสวยงาม เห็นแล้วโอ้ยเดี๋ยวออนจะถ่ายคลิปมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนำกันเด้อจ้า ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปหรือบ่ได้อยู่เนาะ ก็อาจจะรอชมคลิปของออนได้เด้อจ้าเนาะ ออนก็โหแบบแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วนะทุกคน ขนาดว่าอยู่ประเทศไทยอะสิบกว่าปีได้นี่ก็ยังแบบโอ้โหตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นที่ได้แบบที่ได้ไปเห็นกับตาตัวเองหั้นนะ เขาบอกว่าจะแบบจะมีพลุจะมีอีหยังหลายๆสิ่ง แล้วก็พากันนับถอยหลังอ่าว่าอาจจะจุดอ่าจุดพลุแปดนาทีบ่อีหยังสักอย่างนี่แหละ ออนก็เห็นข่าวแล้วโอ้ต้องไปให้ได้แน่นอน อีกอย่างก็แบบออนเห็นที่ว่าเขาอันนั้นนะทุกคน ຄືເຫັນແບບໜ້າຈໍ ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງບຸ ເອີ້ນບໍ່ຖືກ ວ່າແບບມັນມີຫຼາຍຫັ້ນນະ ເວລາແບບນັກຮ້ອງຫຼືອີ່ຫຍັງເພິ່ນຈະຮ້ອງເພງ ເພິ່ນຈັດຄອນເສີດເນາະ ກໍຈະໄດ້ເຫັນຕາມປ້າຍຕ່າງໆ ເພາະວ່າມັນເປັນ ມັນເຊື່ອມຕໍ່ກັນນະຄະ ແລະອອນກໍເລີຍມັກ ເພາະວ່າສະຖານທີ່ມັນກວ້າງດີ ແລະກໍໃຫຍ່ດີ ຄືແບບຖາມວ່າຄົນຫຼາຍບໍ່ ໂອ້ໂຫ ສິ້ນປີນີ້ຫຼາຍແນ່ນອນ ພີ່ เอฟ ซี ໄດ້ໄປເຄົາດາວຢູ່ໃສເນາະ ຫຼາຍຄົນກໍອາດຈະ ບາງຄົນກໍອາດຈະ ເອີ ຢູ່ກັບຄອບຄົວ ບາງຄົນກໍອາດຈະຢູ່ກັບແຟນ ບາງຄົນກໍອາດຈະຢູ່ກັບໝູ່ ຢູ່ກັບເພື່ອນນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ກໍເປັນປີທີ່ວ່າ ເອີ ມີຄວາມສຸກຫັ້ນນະ ຜ່ານຮ້ອນຜ່ານໜາວມານຳກັນຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງ ແລະ ພີ່ เอฟ ซี ก็คอยซัพพอร์ต คอยບອກ ຄອຍສອນອອນທີ່ຜ່ານມາກໍ ໂຫ ຄືຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງ ອອນຢາກບອກເລີຍວ່າບໍ່ມີຄຳໃດນອກຈາກຂໍຂອບຄຸນ ພີ່ เอฟ ซี ທຸກໆທ່ານຫຼາຍໆເນາະຈ້າ ທີ່ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ ທີ່ຄອຍຕັກເຕືອນເດັກນ້ອຍຄົນນີ້ ກະກວ່າ ອ່ະ ກໍຈະຜ່ານມາໄດ້ເນາະ ແຕ່ລະ ແຕ່ລະແບບວ່າແຕ່ລະຄລິບຫັ້ນນະ ແຕ່ກ່ອນກໍອາດຈະແບບ ເອີ ບໍ່ໄດ້ມີຍອດວິວ ບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຍັງເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ກໍຖາມວ່າມີຍອດວິວດີບໍ່ ກະ ອ່າ ພໍດີພໍສົມຄວນ ແລ້ວກໍ ເອີ ພໍເຂົ້າໃຈ ແລ້ວກໍວ່າ ແລ້ວກໍພໍໃຈ ແລ້ວກໍພໍໃຈໃນແບບສິ່ງທີ່ຕົວເອງເຮັດ ສິ່ງທີ່ຕົວເອງທຳນະ ກໍຍັງມີ ພີ່ เอฟ ซี ຄອຍສະໜັບສະໜູນ ຄອຍເບິ່ງໃຫ້ ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈ ຄອຍແນະນຳໂນ່ນນີ້ນັ້ນ ສິ່ງຕ່າງໆ ຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງ ຈາກທີ່ເລີ່ມຈາກ ເອີ ຈັບກ້ອງບໍ່ເປັນ ເວົ້າບໍ່ເປັນ ແລ້ວກໍແບບ ວ່າຈັ່ງໃດອະ ຫາມຸມກ້ອງ ຫາຫັ້ນຫານີ້ບໍ່ເປັນ ກ້ອງສັ່ນບ້າງ ສຽງບໍ່ດີບ້າງ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ສຽງບໍ່ມີບ້າງ ໂອ້ຍ ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງກໍອອນຈະຜ່ານມາແຕ່ລະຄັ້ງເນາະ ຄືແບບລົ້ມລຸກຄຸກຄານນະນະທຸກຄົນ ອ່າ ລໍ ລໍຟັງແຕ່ ພີ່ ເອຟ ຊີ ແນະນຳວ່າ ເອີ ແບບຄລິບນີ້ມັນດີບໍ່ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ບໍ່ ສຸດທ້າຍກະໄດ້ຜ່ານພົ້ນມາໄດ້ກວ່າທຸກວັນນີ້ ໂອ້ໂຫ ຖືວ່າເປັນເດັກນ້ອຍທີ່ແບບສູ້ຊົນຫຼາຍສຸດໆເລີຍເນາະ ກວ່າຈະຜ່ານມາ. ໂອເຄເດີ້ຈ້າ ຄລິບນີ້ອອນກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍ ກະທີ່ສຳຄັນກະສະຫວັດດີປີໃໝ່ພີ່ ເອຟ ຊີ ທຸກໆທ່ານເດີ້ ຂໍໃຫ້ພີ່ ເອຟ ຊີ ທຸກທ່ານມີສຸຂະພາບຮ່າງກາຍທີ່ແຂງແຮງ ຄິດສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ດັ່ງໃຈສົມປາດຖະໜາເນາະ ກໍ ກໍຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຮ່າງກາຍ ທັງຮ່າງກາຍແລະກໍຈິດໃຈ อยู่มีความสุข อยู่ด้วยกันไปตลอดแบบนี้นะคะเนาะ คอยแบบคอยบอกคอยอะไรออนตลอดอย่างนี้นะคะ แบบโห เลิฟมากๆเลยค่ะ แบบแค่คิดก็ดีใจแล้วค่ะที่ได้มาอยู่จุดนี้ และสิ่งสำคัญก็คือแบบโห มีคนคอยซัพพอร์ตเยอะมาก มีคนคอยแนะนำออนเยอะมากเลย คือสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็จะคอยปรับปรุงแก้ไขเนาะ สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ สิ่งไหนที่ดีก็จะเอามา สิ่งไหนไม่ดีหรือว่าสิ่งที่เขาบอกว่าให้เราปรับปรุงแก้ไขก็จะรีบปรับปรุงแก้ไขให้มันดีกว่าเดิม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.